ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Royale High นั่นเอง โอเค ผมจะใช้เสียงปกติเนาะ ไอคลิปแรกที่ผมลงอันนี้ไปเสียงมันดูจะจริตเกินไป ซึ่งผมก็มองว่ามัน <laughs> ตลกจริงนั่นแหละ <laughs> สงสัยไหมว่าทำไมตอนนี้ยัง6โมงแล้วจะมีการเต้นอีกครั้ง โรงเรียนยังไม่เปิด โอเค แล้วตอนนี้ผมอยู่ที่โรงอาหารเนาะ ตอนนี้ผมมาทำหาเงินรับจ็อบในโรงเรียนฮะ แล้วก็มาเป็นผู้ช่วยคนทำอาหาร Start Picking yes อะไรเอ่ย กดลากตรงนี้เพื่อหั่นเนย ฮะ โอ้โห หั่นเป็นก้อนเบ้อเร่อเลย งานคงไม่ต้องหั่นใช่ไหม ชูกา เดี๋ยวเราต้องมาฝั่งนี้ใช่ไหม ถ้าเราใส่ผิดด้านจะเป็นยังไง อ๋อ มันต้องใส่ไปซ้ายไปมา spacebar ทำการคน คนเป็นเนื้อเดียวกัน ตอกไข่2ฟอง สีไข่มันเขียวมันไม่ได้บูดใช่ไหม กดค้างแล้วก็ space อ๋อ นุ่ม แล้วก็คน เอาไปเลือกหน้าเค้ก เราชอบช็อกโกแลต ช็อกโกแลตกับสตรอเบอรี่ก็ต้องเป็น red แล้วก็เอาไปเวฟ รอ 14 วินาที เราก็จะได้คัพเค้กแสนนุ่มฟู ใช่ไหม อยากกินไหม ไม่อะ ฉันไม่อยากกินอาหารของนายอะ โอ้ ใจร้ายจังเลย ไหนมา ไหนอะ เอามา ต่อไปช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ละช็อกโกแลต ไม่ได้ เสร็จแล้ว เพื่อนกินไหม เพื่อน โอ๊ย เอาเปล่า คัพเค้กช็อกโกแลต โรยหน้าด้วยช็อกโกแลตอีกทีหนึ่ง เดี๋ยว เก้าอี้ล่องหน โอ้ my god เพื่อนช็อกโกแลตไหม กินเปล่า กินเปล่า เดี๋ยวสิคนอื่นเขายังไม่อยากกินของนายอะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ มันออกจะน่ากินดูสิ ช็อกโกแลตแล้วก็เชอร์รี่ด้านบนน่ะ อู้ กินเองได้เปล่า นี่ไง ออกจากของอร่อย โอเค หมดแล้ว ที่เหลือ ถังขยะ ถังขยะเต็มแล้ว สนใจช็อกโกแลตไหม เอาเปล่า เธอเอาช็อกโกแลตไหม คัพเค้กไหม ไอ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้น เปิดตัวคนเข้างานแหละ <laughs> เดินเข้างานโดยถือถาดขนม โอ้ my god <laughs> นี่คืองานเต้นรำเอาขนมไหม <laughs> ไอ ขนมไหม ขนมเราใหญ่กว่าของที่เขาเสิร์ฟนะ เอาหยิบเลย คนอื่นหยิบได้เปล่าอยู่ในถาดอย่างเงี้ย ส่งไปแล้ว โอเค เป็นพนักงานเสิร์ฟแล้วเรา เด็ด เอาจึ๊บปั๊มบึ้ดเอาจึ๊บปาร์ตี้นี้สนุกจังเลยเนาะว่าไหมแค่ไม่มีใครอยากเต้นกับนายอ่ะเพื่อน ทำไมนายต้องโหดร้ายใส่เราตลอดเลย เดี๋ยวเถิดเราจะไม่ให้อาหารนายแล้วนะโธ่ ก็แค่วันแรกๆนายยังหาเพื่อนไม่ได้เท่านั้นเองรอโรงเรียนเปิดก่อนเถอะแล้วนายจะได้มีเพื่อนกับเขาสักทีนะ ฉันหวังว่านะ เราก็หวังแบบนั้นเหมือนกันนั่นแหละ โอเค งั้นเรารอถึงวันพรุ่งนี้เลยดีกว่า ตอนแรกผมก็ไม่ได้อัดนะ แต่ผมสงสัยว่าผมเข้ามารับบัลลังก์ได้ยังไงก่อน What? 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 Oh my god ตกใจ ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก คอตกงงอ่ะ คือเรานั่งกินขนมแล้วแจกขนมอยู่ดีๆ Oh my god มึนดิ อยู่ๆตัวเราก็วับเราก็สงสัยแล้วนะ ได้รางวัลด้วย อะไรเนี่ย จบคืนนี้ด้วยดันได้รับรางวัลแบบงงๆ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่โหวตนะฮะ เราจะสัญญาว่าเราจะดูแลทุกคนอย่างดี <laughs> ด้วยของกินอันมากมาย <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรกัน นี่คือพลังอำนาจของของกินสินะ โอเค เดี๋ยวผมจะมารีวิวห้องของผมนะ ในโรงเรียนเวทมนต์แห่งนี้ ในห้องเราจะมีเตาผิงที่ผมน่าจะกำลังโดนไหม้อยู่ ในไม่นานผมอาจจะถูกไฟไหม้ครอบตาย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งเล่นสามารถพาเพื่อนมาได้ ตรงเป็นห้องครัวสามารถทำกับข้าวเองได้ด้วย หรือจะสั่งเอาก็ได้ จุดนั่งเล่นแล้วก็จุดนั่งเล่น ตรงนี้วาดรูปได้ใช่ไหมเนี่ย กดวาดรูปไม่ได้ แล้วก็เราก็มีเปียโนและทีวีด้วยไหน อะไรบ้าง ทีวีน่าจะที่นี่ยังไม่มีสัญญาณนะ ปิดดีกว่าแสบตามากๆ น้องๆหนูๆไม่ควรนั่งใกล้ทีวีขนาดนี้ โอ้ ตรงนี้ห้อง ตรงนี้เป็นห้องนอนใหญ่ บอกเลยว่าใหญ่มากห้องนอน มีห้องให้เปลี่ยนชุดด้วย ซึ่งกระจกนี้เป็นกระจกที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า ก็ตรงนี้จะเป็นเปียโนเนาะ เล่นได้เปล่า ไหน โอ้กดได้แต่มีคีย์ให้ดูด้วย เฮ้ยดีนะ ใครอยากฝึกเปียโนของ Roblox ในมันฝึกได้ อ๋อห้องนู้นคนนู้นยึดแล้วเปล่าหรอกเราเผลอมาเคลมห้องนี้ใช่ไหมแล้วก็อีกคนนึงก็เอาห้องนู้นไป ไม่นะเราได้ห้องสุดหวานแหววมา อันนี้ก่อนไม่มีที่นอนไหมเพื่อนโอเคไม่เสียงก็ได้ ก็ breakfast ไหนมีอะไรให้กินบ้างใครทิ้งซุปไว้เนี่ย ไปออเดอร์อาหารหน่อย โอ้เมนูเอ้ยเยอะอยู่นะ เราขอกินแบบธรรมดาเนาะ เอาน้ำเป็น ในน้ำโคล่าไหมชอบโคล่าตอนเช้า hot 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 โอเคเอาน้ำส้มก็ได้จ่ายผ่านบัตรครับ <laughs> จ่ายผ่านบัตรเรียบร้อย แล้วคือได้ตั๋วซื้อได้ตั๋วอาหารมาแต่อาหารอยู่ไหน นี่เหรอ เอาบัตรหยด เอาบัตรเสียบตู้แล้วกดคันโยก มาเงี้ยว ไปกินที่โต๊ะกันดีกว่าเราเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้เลยหรือไงเนี่ย ปึ๊บ ไหนกิน แพนเค้กสุดน่าอร่อย กะพอน้ำส้มสุดซ่า ไม่ใช้ส้อมกินพอดี รีบกินเร็วมันจะ7 โมงแล้วจะ7 โมงรีบกินเร็วรีบกินน้ำส้มน้ำส้ม กินโอเค เรียบร้อย เกือบไม่ทันละเหลือจะสายแล้วเราต้องรีบเดินทางโอเค ดูท่าบินฉันซะก่อนดูดีไปเลยอ๋อเหอะฉันว่ามันดูทุเรศมากเลยนะโอเคเราบินปกติก็ได้ไป ห้องเรียนอยู่ไหน โอเคห้องเรียนก็คือสระว่ายน้ำถูกแล้ว ทำอะไรเอ่ย เฮ้ยนั่นไงเห็นละ ชี้ไปตรงนั้นเหรอปื๊ด โอ้แต่กีฬาเราต้องแข่งขันเงี้ย โอ้ปากกลัวสุดเฟี้ยวฟ้าว โอ้ไม่ได้ ไม่พ้น ไม่อย่างน้อยก็เข้าที่สองเถอะมีเพชรด้วยเอามา โอ้อีกคนนึงไปไกลมากโอ้ my god บินฝึกพลังนางฟ้า วี เฮ้ยทำไมข้างหน้ามีแสงประภาคารเหรอ ใช่ด้วย ไปเร็ว เรียบร้อย เป็นไงเลิศปะคะ พอเถอะฉันลำไม่ไหวกับท่านี้แล้วเกิน โอเค โอ้ยได้เกรด A ครับทำคะแนนได้ดีมากได้เกรด A อีกคนนึงจะได้ A บวก โอเคฝนตก นี่เราต้องบินผ่าฝนกลับไปเรียนอีกวิชาหนึ่งใช่ไหม โอ้ my god ผ่าฝนไปเลย วิชาต่อไปวิชาคอมพิวเตอร์ด้วยสิ ถ้าไปช้าแล้วอดได้นั่งเล่นคอมแน่เลย นี่นายห่วงแค่นั้นใช่ไหมเนี่ยโอเคเรามาถึงห้องได้อย่างปลอดภัยแล้วตัวเปียกนิดหน่อย อันว่าไม่นิดหน่อยนะเพื่อน เปียกชุ่มเชียว โอเคไหนทำคอมเล่นคอมเล่นคอม คอมเราตอนไหนอ่ะ โอ้พิมพ์อักษรตามนี้เหรอ โอเคจัดไป F Z C S เร็วกว่านี้เราพิมพ์ไม่เก่งซะด้วยไม่นะ W L Q C W N A E Z A R S C C V V Y G A U S E E S E S Y N E W X A A X X V W P J เราได้ A ยังดียังดีได้ A เราอยู่ที่2เราได้คะแนนห้องอันดับ2ครับ เฮ้ยมีคนเก่งกว่าเราด้วย เราต้องไปลอกการบ้านเขาแล้วแหละ <laughs> วิชาต่อไปวิชาอะไร วิชาอาร์ตเอ้ยอยากวาดรูปจังเลย โอเค เราไปวาดรูปกันเถอะ นั่งตรงนี้นั่งไม่ได้อีก อ่ะโดนแย่งอีกตรงนี้ก็ได้ไหม อ้าว <laughs> สุดท้ายมาอยู่นี่ แล้วให้เราทำอะไรหรอ15 15โอ้สบายอย่างนี้อ่ะนะ โอเคอาจารย์ผมวาดเสร็จแล้ววาดช้ามากเลย มันรูปกองไฟใช่ไหมอาจารย์ผมดูผิดไหม โอเครออาจารย์ตรวจงานในห้องนี่แหละ ว่าแต่เริ่มหิวแล้วสิขอกินหน่อยละกันเนาะ งำงำงำ ได้เกรดเออีกแล้ว วิชาต่อไปวิชา เคมี ว้าวเราลองเคมีกันมานั่งนี่ มันจะสุ่มที่ให้เราอีกไหม โอเคไม่สุ่มเนาะ ไหนทำยังไงอ่ะ3 2 1มีขวดยา3 4อันนี้ ไม่ เราสอบตกไม่นะ เรากดผิดเหรออาจารย์ผมขอสอบใหม่ได้ไหมขอเรียนใหม่เหอะ เอื้อมีคนตกอีกคนหนึ่งอาจารย์โหดร้ายอะไม่ให้ผมแก้งานด้วย ติด F แล้วเราติด F วิชาเคมีแน่ๆทุกคน ดูคนอื่นดิยังไม่หล่นน้ำเลยเราหล่นน้ำแล้ว ไม่เราติด F จริงด้วยเงี้ย คุณพ่อคุณแม่คงต้องด่าเราแน่เลยไม่หรอกเขาคงไม่โหดขนาดนั้นมากสุดเขาอาจจะส่งนายไปเรียนใหม่อีกครั้งหนึ่งแค่นั้นเอง โอเคไปตอนวิชาต่อไปภาษาอังกฤษไปเรียนกันดีกว่า อาจารย์อย่าสอนโหดนะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ Pop quiz เหรอ โอ้ my god เราตายแน่ ฮะเออติด F โหตอบภาษาอังกฤษเราไม่เก่งไวยากรณ์นะ โอ้ยผ่าน นี่เราผ่านด้วย เราผ่านภาษาอังกฤษแต่เราตกเคไปอีกคืออะไรเนี่ย โอเคตอนนี้พักเที่ยงกินข้าวกันทุกคน โอเควิชาว่ายน้ำ เดี๋ยวนะเราเพิ่งกินเสร็จมาแล้วว่ายน้ำมันจะไม่จะคิวกินใช่ปะ ไม่หรอกมั้งเราก็นั่งพักนั่งเล่นไปตั้งนานแล้วน่าจะย่อยไปสักพักแล้วแหละ มันว่ายน้ำตรงไหนเนี่ยโอ้ my god เง่ตกแล้วเราสอบตกอีกแล้ว ได้ B ดีกว่าติด F อ่ะ เอ๊ะวิชาต่อไปวิชาอะไรเหรอ คาบเบเกอรี่ น่าจะเป็นข้าวเนาะมันคงไม่ให้เรานั่งชิวๆหรอก ไหนอาจารย์สอนทำอาหารใช่ไหมแหม ผมน่าจะเชี่ยวชาญแล้วนะ เราต้องทำเลยใช่ป่ะอาจารย์ อาจารย์อย่าให้ผมติด F นะผมทำขนมทุกวันเลย อร่อยด้วย เสร็จครับอาจารย์สวยมากเลยดูดิ งำงำงำ อร่อยได้เกรด A เห็นไหมจารย์โหดีนะเกือบติด F ไปแล้วไหมกดผิดไปรอบหนึ่งโอเค โอ้ย ฉันว่านายต้องเรียนการลงจอดอีกเยอะเลยแหละหน้าคว่ำขมังเชียว น่าฉันรู้ เฮ้ยโอเคเราเปลี่ยนมาห้องนี้เนาะเราจะไม่เล่นห้องเราจะไม่จองห้องสุดหวาดแหววละ เย้ มีการบ้านด้วยเหรออาจารย์ สตาร์ทการบ้าน โอเคไป อาจารย์เคมีต้องภูมิใจที่เราต้องขยันเพื่อแก้ F ของวิชาอาจารย์อาจารย์มันโหดร้ายมากกดผิดทีอาจารย์ตีเลย เย้แล้ว เย้ทำการบ้านเสร็จแล้วอาจารย์ขอเล่นคอมละ นี่แม่นายส่งอีเมลมานี่ ไหนเหรอ นี่ลูกครูเคมีติดต่อมาหาแม่ว่าลูกติด F นี่หมายความว่าไงกันลูกเหลวไหลกันเหรองั้นอดค่าขนมไปเลย1 อาทิตย์รักจากแม่คุณแม่ มา
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray.